เจอมาตินแล้วค่ะลากกระเป๋าให้เรียบร้อย ไม่ได้ถ่ายตอนเดินออกมาแบบคนเยอะมาก ตอนนี้ก็มาถึงที่นี่แล้วหนาวหนาวฝนก็ตก โอ๊ย cannot cannot
Okay.
ป้าป้าป้า just go just go
Just have to
กลางเราไม่ได้หรอกเลยวิ่งก่อนละกันนะ Here?